สุดเศร้า อาลัยธันวาราศีธนู เจ้าของเพลงดัง ไก่ตาฟาง เสียชีวิตแล้วจากโควิด-19 วงการบันเทิงสูญเสียอีกแล้วค่ะ ธันวาราศีธนู เจ้าของเพลงดังมากมาย อาทิเช่น ไก่ตาฟาง กบเฒ่า ลาโง่ กิ้งก่าทอง ได้เสียชีวิตจากโควิด-19 ในวัย 51 ปีค่ะ ช่วงกลางดึกของวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โลกโซเชียลร่วมอาลัยนักร้องดัง ธันวาราศีธนูอาสยาม ทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับ อาทิเช่น บ่าววีอาสยาม ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะว่า หลับให้สบายนะพี่ธันวาราศีธนู ใจหายใจหาย โดยมีแฟนคลับนะคะเข้าไปคอมเมนต์สอบถามว่าธันวาเป็นอะไรเสีย บ่าววีตอบกลับมาว่าเป็นโควิด-19 ทางด้านเพชรพุ่มพวงนะคะ ลูกชายราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยเช่นกันค่ะว่า ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่ธันวาราศีธนูด้วยครับ ท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนๆ คนสนิทและแฟนเพลง ต่างโพสต์แสดงความอาลัยผ่าน Facebook ธันวาราศีธนูเป็นจำนวนมาก สำหรับประวัติของธันวาราศีธนูนะคะ เจ้าของเพลงดังไก่ตาฟาง ก่อนที่จะติดโควิด-19 เสียชีวิต ธันวาราศีธนูอาสยาม เขาเป็นชาวอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู มีพี่น้องทั้งหมด 3 คนนะคะ เป็นคนเล็กสุดค่ะ ครอบครัวก็ได้สูญเสียคุณแม่ไปด้วยโรคมะเร็ง โดยธันวาเรียนจบแค่ป.6 และไม่มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับสูงๆ จึงได้ทำงานเป็นเด็กท้ายรถ สายศรีบุญเรืองขอนแก่นอยู่ 2 ปี ทางด้านพ่อก็มีภรรยาใหม่ จากนั้นเขาก็ได้ย้ายตามพ่อไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่สุดท้ายนะคะสามพี่น้องเข้ากับครอบครัวใหม่ของพ่อไม่ได้ จึงเสี่ยงดวงพากันเข้ากรุงเทพค่ะ ชีวิตของธันวาราศีธนูต้องต่อสู้ทำงานหลากหลายอาชีพ อย่างเช่น งานก่อสร้าง งานเด็กเสิร์ฟ จนวันหนึ่งนะคะ มาเจอกับเพื่อนเก่าที่เป็นนักดนตรี จึงได้ชักชวนธันวามาร่วมวงด้วย ชื่อวงว่าทานตะวัน แม้วงจะแตกไปแล้ว แต่ธันวาก็ยังคงเดินตามความฝันของตัวเอง จนได้มาเป็นนักร้องนะคะ ในส่วนของผลงานเพลง เริ่มตั้งแต่ปี 2544 ออกงานชุดแรก ชื่อชุดว่าแผ่ราศี มีเพลงหัวอกแม่เป็นเพลงนำ ด้วยน้ำเสียงที่หวานปนเศร้า บอกเรื่องราวของผู้มีพระคุณที่จากไป จากนั้นนะคะช่วงปลายปี 2545 มีผลงานเพลงชุดที่ 2 นักสู้ของแม่ ที่เขาตั้งใจแต่งเพื่อที่จะบอกอะไรหลายๆอย่างในดวงวิญญาณของพ่อแม่ให้ได้รับรู้ ในช่วงเวลาที่ท่านจากไปนับ10 ปี เขายังทำในสิ่งที่แม่หวัง ในสิ่งที่แม่อยากให้ทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นนักสู้เหมือนแม่ ผ่านไปเกือบ 2 ปี ในช่วงเดือนตุลาคม 2547 ชุดที่ 3 ก็มานะคะ ชุดนี้มีชื่อชุดว่า วันที่ฉันรอ ได้ออกเทปในนามของบริษัท Life Media บางกอก จัดจำหน่ายและมีเพลงอย่าง คำของแม่ น้ำตากาดำ ข้าวก้นบาท ชายชรากับกองขยะเป็นต้น ต่อมาในปี 2549 นะคะ กับชุดที่ 4 ตำนานนักสู้ และผลงานเพลงไก่ตาฟางของธันวาราศีธนูค่ะ ก็เป็นที่นิยมที่ขอกันมากๆ ในเพลงที่เปิดในช่วงเพลงช้างเผือกของลูกทุ่งมหานคร จึงทำให้เพลงไก่ตาฟางโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากเพลงไก่ตาฟางแล้ว ยังมีอีกหลากหลายบทเพลงนะคะ ที่แฟนเพลงจะทราบกันดีว่า เพลงของธันวาราศีธนูจะมีชื่อเพลงที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ เช่น กบเท่า กิ้งก่าทอง ปลาไหล 11 รอดอ แต่มาช่วงหลังๆนี้นะคะ ธันวาราศีธนูห่างหายไปจากวงการเพลง และมีข่าวลือว่าไปเปิดร้านอาหารขายเย็นตาโฟสูตรพิเศษ ต้มซุปเปอร์ขาไก่ อยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษา 60 ตรงข้ามวัดบางพูน อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี และยังคงรับงานร้องเพลงของวงตัวเองบ้าง ออกหารายได้เสริมในแต่ละวันนะคะ จนได้มาทราบข่าวว่าติดเชื้อโควิด-19 และเสียชีวิตลงในวัย 51 ปี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ